เอาเลย นอนกุ้ยเลยทั้งสอง สองบ่าว สองหนุ่ม สองมุม มังกร น้ำเพชร เร็วเร็วเร็ว มาดูเข้ากล้องดิ ตาเต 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 เอ้ย พากันตากแดดละ จุงกู จุงกู มังกร น้ำเพชร หันหน้ามาเข้ากล้องเร็วๆ เสียคน น้ำเพชร ยินอยู่ หูสั้นสังหลอง อะมังกร อะมังกรเอ้ย นอนปุ้ย เห็นหมา เห็นมารวย เห็นมารวยเลยฮ้อง อันน่ะ มันตำคนแล้วมันเจ็บเด้ เสียคนขามันพอ <laughs> มันบ่แม่นธรรมดาเด้นี่ มังกรนี่ ตะขาให้ ตำคน ไปเดี๋ยวนี้ พุ่นแม่กับพ่อมาแล้ว แม่มาแล้ว พุ่น โอ้โห ตำคนเจ็บเจ็บ แม่เจ้าของ เอ้ย ผู้ให้ ผู้ให้ ออกหูก่อน ของเขา โอ้ย ขี้เล่น คำเพชร ข้อแม่มึงแล้วมา มันกำลังพักผ่อน มาพักผ่อนที่เดิม ริมหาด ริมซี แม่กำไร เจ้ามังกรน้อย นี่ ขี้มึนใหญ่ ขี้มึนแฮง เห็นคนมีแต่ตำ มึน มึนคัก พักผ่อนแล้วมื้อนี้ มื้อนี้พักผ่อนแล้ว นอนเว็นตามสบาย ฉันชอบไสฉันนอนหม่องหั้น บ่ได้รังแกกัน อยู่ไผอยู่มัน สองหนุ่มสองมุมกัน ได้คู่กันนอนแอ่งแม่งอยู่นี่ นอนเป็นคู่ ปานปลาทูน้อยในเข่งได้สู มาเบิ่งเด้อ ควาย แม่นควายผู้ใดมาคือตาฮักแท้ นอนเป็นคู่กัน นอนจุ้ยเลย ว้าย ว้าย พระเอกใหญ่ <laughs> เห็นกล้องก็ได้ <laughs> ยืดคอใส่ข้าวเน่าข้าวเน่า ดาราบ่ได้รับเชิญ พากันมาสวนหน้ากล้อง ก็นอนเป็นระเบียบเรียบร้อย ได้เวลาพักผ่อนตอนกลางวันแล้ว ตอนกลางเว็นแล้วเด้อ พากย์ลาวก็ได้ดอก นอนเป็นคู่คือปลาทูอยู่ในเข่ง มากวนเฮาลุกขึ้น ไปแล้ว เข้าหากวนตัวบัดนี้ ออกหากวนตัวนั้นตัวนี้ตัวบัดนี้ กวนตัวนั้นตัวนี้ กำลังกองมั่ว กำลังเข้าไปแล้ว ได้เวลาพักผ่อนแล้ว ผมนอนแล้วครับ มังกรนอนแล้วครับ ชบาก็นอนนำก้นน้อง ผมนอนแล้วครับ น้ำเพชร น้ำเพชรนอนทำไมไม่อยู่กับแม่ น้ำเพชรบ่นอนกับแม่เลย เพิ่นมักชายหาด เพิ่นมาอยู่ชายหาด หน้าป้อมๆ ได้เวลาพร้อมแล้วจะออกไปกินหญ้า มาน้ำเพชร พร้อมแล้วติลูก มันฮ้อนอยู่ ใจเย็นๆ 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 แม่หงนอนเสยตุ๋ยอยู่ สวยไหมคะ น้องใบหยก สีโอรส สีดอนก็ไม่ใช่ดอน หน้าตาไม่เหมือนใคร เห็นกล้องไม่ได้ เดินตาม น้ำ ไป ไป เว้ายาก ไป บ่มักน้ำเลิก ลอยอ่องลองอ่องลองไปนำแม่ แม่หง